อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องตะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้นะครับมี ยามาฮ่า มีโอ นะครับ แสนถูกนะครับมาให้ เพื่อนๆได้จับจองกันนะครับ วันนี้นะครับ ยามาฮ่า มีโอ มีเล่มนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ มีเล่มเขียวให้อย่างเดียว ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เครื่องดีขี่ไปตลาดไปนั่นไปนี่ได้สบายเลยนะครับคันนี้ ระบบไฟออกครบนะครับ สตาร์ทมือใช้ได้ สตาร์ทเท้าใช้ได้ มีโอ อิโมเร่ นะครับ สีดำ มีเล่มเขียวให้นะครับ ป้ายหลัง ภาษียกเลิกแล้วนะครับ มีแต่เล่มเท่านั้นเองนะครับ ขอย้ำว่ามีแต่เล่มเท่านั้นเองนะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ แต่ละจังหวัดไม่เท่ากันนะครับ ดูรูปโฉมแล้ว อ่า ลองฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เราต้องบีบเบรกซ้าย เครื่องดีนะครับ ไม่มีควัน บิดติดมือนะครับ ไฟหน้าออก ไฟเลี้ยวออก นะครับ ระบบไฟครบนะครับ เดินเบาสบายครับ ราคานะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทครับ สำหรับท่านที่รับชมอยู่นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ส่งได้ทั่วไทย ราคาส่งบวกอีกต่างหากนะครับ ราคารถ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้นะครับ <laughs> และฝากเพื่อนๆนะครับที่รับชมใหม่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด รถมอเตอร์ไซค์ เก่าๆถูกๆได้ดีนะครับ จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับ มีโอ ห้าพันห้าร้อย บาท ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ กับช่องตะรถเครื่องเก่านะครับ อ่า คลิกเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ สำหรับรถที่ เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ กดเข้าไปดูได้ครับ และฝาก ไว้ด้วยกับช่องตะรถเครื่องเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ มีโอ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ